สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตสถานการณ์ของ Bitcoin ในภาพระยะสั้นที่ sideway ค่อนข้างผันผวนพอสมควร และผมแอบเล็งเห็นเป็น pattern บางอย่างที่เป็น pattern ในการกลับตัว ตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากครับ และในภาพใหญ่ๆเองกับการที่ Bitcoin ยังคง sideway อยู่โซนฟิโบนัชชีแบบนี้ ในอดีตที่ผ่านมาก็คล้ายคลึงกับพฤติกรรมแบบนี้ครับ หลังจากนั้นครับราคามีการปรับเปลี่ยนที่รุนแรงเกิดขึ้น จะเป็นยังไงลองไปรับฟังในคลิปนี้กันเลยครับ ลุย สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 27 เดือน 3 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก็อยากเพื่อนๆผมฝากกดไลค์คนละไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงนะ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งได้มารับชมก็ฝาก Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตกันด้วยนะครับ และใครกับเพื่อนๆที่ไม่ได้มั่นใจในแผนของตัวเองณตลาดปัจจุบันช่วงนี้นะครับ ผมมีอัปเดตแผนเทรดข้อมูลภาพรวมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแผนเทรดฟิวเจอร์และก็ spot นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยกันใน community เหาฉลามได้นะครับ มีอยู่ 2 รูปแบบก็คือแบบฟรีและก็แบบ support YouTube แผนทั้ง2รูปแบบนี้เหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่บังคับเทรดและก็ไม่ได้บังคับเทรดเท่านั้นนะครับ แบบ Support YouTube เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็กดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลยนะครับ ข้อมูลผมอัปเดตไว้ในชุมชนตรงนี้ และก็จะมี Discord นะครับเอาไว้ให้พูดคุยกันนะครับ ผมก็มีการแชร์พูดคุยกันไว้ในนี้เช่นเดียวกันนะครับ และแบบฟรีเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะมีกติกาในการอยู่ในห้องไลน์ฟรีเนาะแผนทั้งหมดก็จะเหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ ฉะนั้นเราก็อยู่ที่ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะสมกับแบบไหนนะ ใครที่เทรดประจำไม่อยากเสียตังค์ก็แค่สแกน QR code ทักเข้ามาในห้องไลน์ได้เลยนะครับเรามาอัปเดตในฝั่งของ Bitcoin ดีกว่านะครับเพื่อนๆ ซึ่งในเมื่อวานนี้ผมค่อนข้างมีหลากหลายมุมมอง และผมก็ต้องบอกว่าผมไม่ได้มั่นใจนะครับว่ามันจะไปต่อไกลๆเลยไหมหรืออะไรนะครับผมโฟกัสแค่โซน 72,000 เนาะที่เราได้คุยกันไปในคลิปเมื่อวาน และก็จะเป็นช่วงราวๆประมาณเมื่อไหร่ก็ตามที่หลุดแถวๆ 64,000 หรือ 66,000 อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้นะครับก็มีอยู่หลากหลายจุดด้วยกันที่ผมแอบเล็งเห็นนะครับส่วนในภาพระยะสั้นวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆเราจะเห็นได้ว่ามีสภาพคล่องแถวๆช่วง 71,000 72,000 นะครับยังเป็นจุดที่ผมได้แอบโฟกัสอยู่ และก็โซนด้านล่างที่ประมาณ 69,000 โดยประมาณนั่นเองนะครับทีนี้แสดงว่าโอกาสในภาพระยะสั้นสิ่งที่ผมแอบเล็งเห็นคือ ราคามีโอกาส sideway ตั้งแต่อะไรครับ 72,000 ก็คือแถวๆนี้นะครับแถวๆปลายไส้แถวๆนี้ และก็แถวๆ 69,000 ก็คือค่อนข้างสั้นมากๆ ค่อนข้างใกล้ถึงนะ 69,000 แถวๆนี้ นะครับเพื่อนๆที่นี่แล้วผมเห็นแบบ pattern อะไรล่ะครับในภาพระยะสั้น ผมได้มีการอัปเดตไว้ในแฟนเพจแล้วเนาะและก็ในภาพระยะสั้นเอง ผมแอบมองเป็นในฝั่งของ pattern falling wedge นะครับหรือ pattern ที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งในภาพระยะสั้นนั่นเอง โดยที่ target ของเขาก็อยู่ราวประมาณช่วง 72,000 ดอลลาร์ครับเพื่อนดันไปตรงกับในส่วนของสภาพคล่องพอดี และก็อาจจะเลยมาถึงในฝั่งของ target จาก Head and Shoulder นะครับที่เราวัดกันเนี่ยครับผมวัด target ให้ ก็อยู่ราวประมาณ 72,000จนถึง 74,000 ดอลลาร์โดยประมาณฉะนั้นแล้ว RR แถวๆนี้นะครับผมอาจจะรอย่อหน่อยหรืออาจจะไม่รอย่อก็ได้นะครับ เดี๋ยวจุดเข้าเทรดเนี่ยผมจะไปอัปเดตกับเพื่อนๆในกลุ่มเทรดเหาฉลามอีกทีหนึ่งนะครับใครสนใจก็เข้ามาจอยกันได้ทั้งแบบฟรีและก็แบบ Support YouTube นะครับฉะนั้นเราเพื่อนๆใครที่จะกดเข้าเทรดก็ลองเอาแผนนี้นะครับตาม price action ที่ผมได้โฟกัสเนี่ยลองไปวางแผนเทรดหาจุดเข้าเทรดในภาพระยะสั้นกันดูนะเพราะว่า RR มันค่อนข้างคุ้มนะหลุด low อะไรแถวๆนี้เรายอมแพ้แล้วค่อยไปหาจุดเข้าใหม่นะครับเป็นโซนๆไปเป็นโซนๆไปนะเพราะว่ายังมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงมาได้อยู่เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าในภาพระยะสั้นเองแถวๆ 69,000 เนี่ยนะครับดันเป็นอะไรครับในฝั่งของเส้น EMA พอดีเลยเส้น EMA ที่มารองรับพอดีเลยประมาณ 68,700 ผมก็เลยตีเป็นตัวเลขกลมๆเนี่ยก็คือ 69,000 ดอลลาร์เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยการเด้งขึ้นมา test ยังไม่ยอมหลุดนะอันนี้กำลังจะมา test อีกรอบหนึ่งอาจจะไม่หลุดก็ได้อาจจะส่งผลผลักดันให้ราคาของ Bitcoin ปรับตัวไปอีกรอบหนึ่งก็ได้นั่นเองนะครับฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าเป็น RR ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะหลุดเราก็แค่ cut เราค่อยไปหาจุดเข้าใหม่โซนถัดไปโซนถัดไปอะไรก็ว่ากันไปเนาะยังมีโซนรองรับเราอยู่ที่ประมาณ 64,000 แล้วก็จะเป็น target เมื่อวานที่ผมได้แอบพูดไปเลยนะครับซึ่งไอ้มุมมองตรงนั้นเนี่ยนะครับมันจะเป็นภาพในส่วนของขา C เนาะหรือภาพใหญ่ๆนะครับที่มันใหญ่ขึ้นนะอันสมมติถ้าหลุด 69,000 เราก็แค่รออาจจะเป็น 66,000 หรือ 64,000 ก็ว่ากันไปนะอันนี้อาจจะเป็นภาพใหญ่ๆนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้ผมจะมองเป็นแบบนี้นะครับถ้ามันหลุด 69,000 นะเราก็ค่อยมองเป็นมุมมองนี้แล้วเราค่อยไปหาจุดเข้าเทรดใหม่ นะครับอันนี้เป็นแผนระยะสั้นที่ผมอัปเดตไปเท่านั้นซึ่งถ้าไอ้ 64,000 เนี่ยที่ผมโฟกัสเนี่ยมันดันหลุดนะครับมันก็จะกลายเป็นมุมมองที่จะลงต่อไปโซนล่างๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าผมได้บอกไปแล้วว่าเราไม่ได้ปิดโอกาสสักมุมมองที่มันอาจจะเกิดขึ้นไอ้มุมมองล่างๆตรงนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่านะครับสภาพคล่องเนี่ยโซนด้านบนเนี่ยแถวๆช่วง 64,000 ไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่มีแล้วเพื่อนๆเห็นไหมแท่งเทียนมันไม่มีมันหายไปเลยนะครับแต่พอมองโซนด้านล่างแล้วเพื่อนๆเห็นไหมแท่งเทียนเนี่ยก้อนมันกระจุกกันเยอะมากๆนะครับร่วงตั้งแต่ช่วงอะไรครับ 66,000 ลงไปเนี่ยลากยาวไปถึง 62,000 เนี่ย มันค่อนข้างมีนัยสำคัญมากกว่าแถวๆ 64,000 อยู่เหมือนกันฉะนั้นแล้วการที่ราคา Bitcoin จะอาจจะปรับตัวไปได้นะครับจาก pattern falling wedge ราคาที่อาจจะปรับตัวจาก pattern falling wedge ของผมเนี่ยตามลูกศรสีเขียวๆเนี่ยนะครับอาจจะขึ้นไปถึงแค่ 62,000 หรือ 64,000 แล้วปรับตัวลงไปเลยก็ได้นะครับฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญเลยเพื่อนๆอย่าลืมโฟกัสว่าแท่งเทียนมันบ่งบอกยังไงแล้วก็ action ตามนั้นนะครับเพราะมันยังมีโอกาสที่จะลงต่อเหมือนกันหรือโอกาสที่จะไปต่อถ้าแท่งเทียนปิดสวยๆมันก็มีเหมือนกันครับถ้าแท่งเทียนปิดสวยๆแบบเนี้ยนะครับมันก็มีเหมือนกันนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ รอโฟกัสแค่แท่งเทียนเลยครับว่าปิดยังไง เพราะกรณีในการปิดสวยๆเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะเป็นการอะไรครับย่อเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับลงมา 69,000 อย่างที่ผมอัปเดตไปเมื่อกี้นะครับ falling wedge และปรับตัวขึ้น 3 4 5 อาจจะไปช่วง 74,000 84,000 ดอลลาร์ก็ได้นะครับตรงนี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันแท่งเทียนนะครับหลังจากนี้นะเพื่อนๆคือสิ่งที่เพื่อนๆต้องโฟกัสมันสำคัญมากๆนะครับทีนี้ครับเพื่อนๆในภาพใหญ่ๆเองเพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วมันงงๆหน่อยนะผมเอาให้ดูตัวอย่างนะครับในอดีตที่ผ่านมานะเพื่อนๆเช่นว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับช่วงนี้ราคากระจุกกระจุกอยู่นะครับแล้วก็ในฝั่งของ stochastic นะครับมีการปรับตัวไปที่โซน overbought นะครับโซน overbought แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ใกล้ๆ all time high ด้วยนะครับมา test แถวๆ all time high ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ในฝั่งของMACD RSI นะครับโทษทีนะครับก็อยู่บริเวณโซน overbought แต่ยังไม่ได้มีสัญญาณในการกลับตัวนะมันเป็นการปรับตัวขึ้นอยู่นะครับทีนี้เรามาดูในช่วงปัจจุบันกันบ้างนะครับเราอยู่แถวๆอะไรครับ high เดิมอีกแล้วนะครับแถวๆ high เดิมเลยยังไม่ไปไหนมาไหนเลยนะครับอาจจะเห็นได้ว่ามันอยู่แถวๆ high เดิมจริงๆเห็นไหมครับเนี่ยแถวๆเนี่ยปลายไส้ high เดิมยังกระจุกกระจุกตัวกันอยู่ ตรงนี้นะครับก็อยู่แถวๆ high เดิมเหมือนกันนะครับเห็นไหมปลายไส้ของ high เดิมนะกระจุกกระจุกตัวกันอยู่และก็อะไรครับยังยืนเหนือในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยอยู่นะครับทุกๆเส้นเลยนะเพียงแค่ว่าไอ้รอบนี้นะมันอยู่ลึกหน่อยนะครับเส้นค่าเฉลี่ยอยู่แถวๆ 50,000 แต่ว่ามันก็มีโอกาสหรือเปล่านะครับถ้าเรามองภาพในภาพใหญ่เองแล้วยังไม่ได้มีสัญญาณในการกลับตัวที่มันชัดเจนให้เห็นเนี่ยนะเพื่อนๆถ้ายังรับอยู่นะครับมีโอกาสแหละถ้าเราวัดตามฟิโบนัชชีนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าผมได้ทำนะครับแม่เหล็กดึงดูดเอาไว้ถ้าเขายังคงยืนอยู่ได้ sideway ยืนอยู่ได้และระยะสั้นเองจาก falling wedge ที่เรารอกันครับมันดันเบรกปิดเต็มๆแท่งเนี่ย เราก็จะกาวกันทันทีนะราคามีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นมาสู่ 74,000 76,000 หรือแม้กระทั่ง 86,000 ดอลลาร์ตามฟิโบนัชชีที่พฤติกรรมของเขาเนี่ยมักจะทำอยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้จะเป็นมุมมองในสายกาวที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับฉะนั้นแท่งเทียนจะเป็นจุดที่ตัดสินและบ่งบอกทุกๆอย่างหลังจากนี้นั่นเองนะครับเพื่อนผมก็ฝากทิ้งท้ายแล้วกันนะใครที่ไม่ได้มั่นใจในแผนตัวเองนะครับอยากวางแผนการเทรดไปกับผมไม่ว่าจะเป็นแผนเทรด spot แผนเทรดฟิวเจอร์หรือข้อมูลต่างๆในภาพรวมตลาด crypto นะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยกันกับ community เหาฉลามของผมได้มีในรูปแบบ support YouTube ที่เสียตังค์ support แบบฟรีนะครับที่มีกติกาอยู่ในห้องไลน์นะครับเพื่อนๆอ่ะแบบแรกครับเพื่อนๆผมไม่ได้บังคับเทรดเพื่อนๆกดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลยตกเพียงแค่เดือนละ300 บาทแค่นั้นเองครับเพื่อนๆข้อมูลเนี่ยเพื่อนๆได้รับแบบจุใจอย่างแน่นอนแล้วก็สำหรับห้องไลน์ฟรีนะครับใครที่เทรดอยู่แล้วเทรดเป็นประจำนะครับเพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องจะเสียตังค์ support YouTube ให้ผมเนี่ยเพื่อนๆเพียงแค่สแกน QR Code ไลน์ทักเข้ามาถามกติกาในการอยู่ในห้องไลน์ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็มีพูดคุยอัปเดตแผนเทรดกันอยู่ในนี้อยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับนี่เพื่อนๆฟังให้เข้าใจนะครับเพื่อนๆในภาพใหญ่เองนะครับแนวรับสำคัญจาก Short Term Holder เองเนี่ยอยู่แถวๆโซนประมาณ 55,000 ดอลลาร์โดยประมาณ นะครับซึ่งไอ้ 55,000 ดอลลาร์ตรงนั้นเนี่ยนะครับมันจะไปสอดคล้องใกล้เคียงกับเส้นค่าเฉลี่ยอะไรครับใน Time Frame Daily นะครับซึ่งเป็นโซนรับสำคัญนะครับแถวๆนี้เลยเห็นไหมครับแถวๆ 55,000 ตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันในภาพใหญ่ๆนะ ถ้าหากอะไรครับถ้าหากในภาพระยะสั้นของเราเองที่เรากาวขาขึ้นกันเนี่ยแล้วมันดันไม่ได้มีแท่งเทียนปิดเขียวๆแบบนี้เลยครับมันดันเป็นแท่งสีแดงๆแทนนะครับแท่งสีแดงๆแบบนี้ปุ๊บเกิดขึ้นแทนแถวๆเนี้ย นะครับโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงไปนะครับปุ๊บไม่ว่าจะเป็น 66,000 นะครับ 64,000 ที่เรารอกันนะครับ และโซนถัดไปนั่นก็คือ 54,000 หรือ 55,000 ดอลลาร์เป็นไปได้ครับ แล้วก็เป็นจุดรับสำคัญที่ผมมองว่าอาจจะไม่ยอมหลุดก็ได้ เพราะว่าในอดีตเนี่ยเมื่ออะไรก็มา test เนี่ยมันมีการปรับตัวไปต่อได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วตรงนี้เพื่อนๆโฟกัสแค่แท่งเทียนแถว 72,000 หรือ 74,000 ถ้ามีแท่งเทียนสีแดงนะครับ เราจะทับมือหรืออาจจะ TP บางส่วนออกมา แล้วมารอเข้าจุดต่างๆโซนด้านล่างที่ผมได้อัปเดตไปนั่นเองนะครับครับเพื่อนวันนี้ก็มาสั้นๆประมาณนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าราคาก็ยังไม่ไปไหนมาไหนยังอยู่ที่จุดเดิมที่ผมได้โฟกัสอยู่นั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนแล้วกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ